ผู้หนักแน่นในสัจจะพูดอย่างไรทำอย่างนั้นจึงจะได้รับความสำเร็จพร้อมทั้งความศรัทธาเชื่อถือ และความยกย่องสรรเสริญจากคนทุกฝ่ายการพูดและทำคือพูดจริงทำจริงจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมเกียรติคุณของบุคคลให้เด่นชัดและสร้างเสริมความดีความเจริญให้เกิดขึ้นทั้งแก่บุคคลและส่วนรวม
ผมรับราชการเติบโตไปจนเป็นผู้อำนวยการกองเป็นผู้อำนวยการกองประเมินผลและข้อมูลในสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแรกๆก็ พระองค์ท่านก็ให้ทำหน้าที่ จดบันทึกพระราชดำริแล้วก็เอาพระดำริที่จดบันทึกไว้เนี่ยประมวลเป็นเล่มถวายพระองค์ท่านพอท่านตรวจสอบแล้วว่าใช่เราก็เอาเรื่องนี้มาทำแผน มาเขียนแผนร่วมกับหน่วยงานที่ท่านรับสั่งด้วยเราไปบรรยายเอาหลักเศรษฐกิจของพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละท่านเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเล่าให้เกษตรกรฟังเงี้ยว่าพวกท่านคิดอย่างนี้ท่านทำให้ดูแล้วอย่างนี้ คนก็ไม่ทำตามกันอาจจะเป็นเพราะว่าวิธีคิดอย่างง่ายๆพึ่งตนเองได้อย่างนี้มันไปยากคนก็ไม่ค่อยเชื่อ คือผมเห็นพระองค์ท่านเนี่ยต้องลงไปเหน็ดเหนื่อยไปทำด้วยพระองค์เองปลูกป่า ปลูกข้าวไปเกี่ยวข้าวด้วยพระองค์ท่านเอง ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นเกษตรกรนะพ่อแม่เราเนี่ยทำไร่ไถนาเนี่ยถ้าเรามาเป็นเกษตรกรอย่างเนี้ย ชาวบ้านจะเชื่อมากขึ้นความรู้ที่พระองค์ท่านทำไว้ให้ดูเนี่ยมีพอแล้วขาดคนเอาจริงในสนามก็เลยต้องมาทำคิดว่าจะทำทุกอย่างที่ได้ฟังมาได้จดบันทึกมาค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยไปเหมือนเต่านี่แหละครับแต่ไม่หยุด